ข้อที่แปดนั้นก็ฝันอีกกลุ่มโห ฝันเห็นเมฆตั้งเข้าเป็นโมนฝนลิ้นคนก็เอาไหหินตรงแรกดูน้ำตามเดิมนั่นไห ตามเดิมนั่นไหหน่อยสิเต็มก่อนไหใหญ่ข้าวที่เกิดเป็นไปบาดไหใหญ่หล่นไหหน่อยผัดบ่อเต็มพันว่า สุดที่เลือกแล้วเหลี่ยมนี่เต็มทองข้างกดพากดท่องท่องกดสั่งมาจาต่างการจะมาภายหนาฝูงเดน่าสันอามาตย์นี้ จ้าได้ยินมากล้นสินจากรางวัลสุวรรณวาสันผู้หน่อยก่อยตำที่ทำการอุปมาเหมือนไหหน่วยบทเต็มขังน้ำ ปรายามการใส่เกินไม่วิ่งแลนมั่นหากแสนอยากเกี่ยนเที่ยนสากซอยหน้าในคราวนั้นจะมีโจรผู้หายสิ่งอยากเอาของ ทั้ง จะต้องเศร้าคุ้นปุนนี่ตีป่นคนเมืองหอนนอนตาบอเต็มหน่วยกันแล้วการเก็บสวยตั้งแต่วันที่หอนโอ้มถอนของใส่สาร บ่ให้ยังอยู่ข้างที่ที่ดินดอนทั้งอา ก่อนหน้าสวนหมวนลงบ่มีไหวผ้าสีเกลือผ้าสีใหม่ใบยาทั้งชาฟินห่อที่ดินบนนั่งขี่และนั่งขี่ให้ส่งหลวงจึงว่าให้ปากกวงล่วงหลอกที่ไทย คือดังไทยยินดีเมื่อเล่าข้าวนั้นอัศจรรย์นอนเลยกำนี่เลยผ้าขาวฝูงหมูเล่าให้พี่น้องฟังแล้วให้หำห้อนแน่ถอน คนสารได้เนี่ยตอนนี้จะกินกันเจ็บหายละเอามีเท่าไหร่กินกันเข้าไปภาษีอะไรต่างๆทำอะไรจอกอะไรแจ้งมาจะต้องเสียค่าค่าเสียค่าภาษีธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันไม่เป็นไร มันดีซะอีกพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าราชพลีราชพลีสงเคราะห์พระราชาหมายถึงการเสียภาษีอากร ต่างๆเป็นเงินบูรณะบำรุงแผ่นดินเหลือจากเอามารวมกันกลายเป็นเงินเดือนของข้าราชการหลังจากนั้นเป็นเงินส่วนกลางพันออกมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองที่ตอนการพัฒนาประเทศชาตินี้ที่หายใหญ่กับหล่นหายหน่อยกลางบ่อเต็ม พวกรัฐมนตรีเลยอะไรต่ออะไรเจ้าหน้าที่ก็ดีผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการควบคุมกรรมการบริหารโครงการต่างๆเงินพันออกมากลายเป็นเงินผ่านจริงกันที่หายไปหมดถ้าจ้างเอกชนทำพ่อค้าทำธรรมดามันทำได้มากแต่พอให้ ทางเจ้าทางนายพากันทำเองนะไม่มีศีลธรรมอีตรงนี้ล่ะ มันจะกินกันที่ผายวายวอดไหใหญ่หล่นไหหน่อยบ่เต็มพวกนายผู้น้อยผู้วิ่งเต้นไปไปดูไปแลโครงการอะไรต่างๆเจ้าของโครงการเนี่ยใจกินเหมือนกันแต่กินน้อยตัวที่นั่งอยู่ข้างในห้องแอร์ปรับอากาศอะไรต่างๆทั้งนั้นสั่งแก๊สเซ็นก๊อกออกมาเนี่ยฟาดเข้าไปเป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องออกเรี่ยวออกแรงทุกอย่างอยู่ที่ฉันเองฉันรับผิดชอบไหวนั้นเธอทั้งหลายจงพากันทำไปถ้าอย่างนี้ข้าเรียกว่าไหแง่หล่นไหหน่อยบ่เต็ม ภาษีที่เรียกเก็บออกไปก็ไปเป็นเงินเดือนเงินดาวหลังจากนั้นก็มาเป็นเงินส่วนกลางพัฒนาประเทศชาติพอวนออกมาอีกท่านเป็นเงินเดือนแล้วยังไม่พอภาษีลงลงมาก็เกิดเป็น transformation คือแปรรูปเข้ากระเป๋าอีกสมมติว่าถนนสายนี้งบประมาณลงไปสักห้าแสนบาท ถนนสายนี้กิโลที่ห้าแสนบาทใส่ลูกรังเข้าไปประมาณสักสองประมาณสักสองหมื่นคิวอย่างนี้หรือประมาณสักหมื่นคิวเอาแล้ว คุณจะให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์บอกผู้รับเหมาอย่างนี้เอาไปสามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณลงไปเลยสามพันคิวอย่างนี้ คนนั้นก็ลงไปสามพันคิวแทนที่จะใส่เข้าไปถึงหมื่นคิวอย่างเนี้ยฝนตกมามันจะไม่ได้ท่วมไม่ได้ไหลหนีแต่ที่สามพันคิวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปให้แต่เสร็จแล้วส่วนเงินนั้นต้องมาแบ่งกันกินอันนี้ที่เรียกว่าไหใหญ่หล่นไหหน่อยบ่อเต็มคือคอร์รัปชัน ช่อราษฎร์บังหลวงมันจะเกิดขึ้นให้เราได้คิดท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูก่อนแล้วกันดูอะไรทั่วไปการกระทำของพระสงฆ์องค์เจ้าเราก็เหมือนกันในบ้านในเมืองนี่ในวัดวาศาสนาอาหารบางข้าวสวดจานผ่านผ้าผ่านหญ้าปูว่าขนมบอลลูกซิกแล้วแต่ถึงตุ่มเปิดเปิงก่อเพศหน้าทานสวดปันจานผ่านผ้าผ่านหญ้าปูของยาปูยาท่าของเท่าท่านเจ้าอาวาสหัวหน้าสมภารเต็มจนหลวง คุณวันนี้ที่วัดนี่นะ เราฉันกันอยู่ในบาตรเอาใส่ภาชนะอันเดียวแล้วก็ใส่รถเข็นไปเรื่อยไปถ้าบางวันอาหารน้อยไม่เป็นห่วงเหลือเกิน กลัวจะสวดการผ่านผ้าผ้าหญ้าปูกลัวเนรน้อยจะไม่มีอยู่ไม่มีกินบางครั้งเราตักเอาน้อยๆต้องลุกไปคอยดูหางแถวว่าถึงกันไหมเป็นห่วงเหลือเกินเพราะความเห็นแก่ตัวมันไม่เคยปราณีใครทั้งนั้นแต่มีความเห็นแก่ตัวเข้าไปวงการไหนมันก็ได้ชิบหายวายวอดกันละเพราะเหตุนั้น ไอ้คำกล่าวที่บอกว่าไหใหญ่หล่น ไหน้อยบ่เต็มนั้นมันจะเดือดร้อนคนทุกข์ยิ่งจะทุกข์ลงไปคนร่ำรวยยิ่งจะร่ำรวยมากขึ้นประกาศเรียกร้องหาความเป็น Next Industry Country คือความเป็นนิสนั่นก็คือเศรษฐีไม่กี่คนที่มีรายได้กำไรเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอาจจะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วอาจจะได้สักร้อยล้านแต่ปีนี้อาจจะได้เป็น แต่มีคนร่ำรวยสักสองร้อยสามร้อยคนในจำนวนคนห้า สิบห้าล้านคนเนี้ย แต่คนยากคนจนมันมากกว่าห้าสิบล้านกว่าคน ทั้งหมดนี้แหละที่เรียกว่าให้ใหญ่หล่นให้หน่อยสี่บ่อเต็ม ซึ่งความฝันข้อนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ฝันหลากหลากมาต่างๆนานาแล้ว ก็แปลกประหลาดใจอยู่ ก็เลยได้มาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็แก้อย่างนี้เดี๋ยวนี้เรากำลังพูดถึงความเป็นนิจ รัฐบาลเองก็พยายามที่จะโฆษณาว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจของประเทศชาติของเราเนี่ยไปโลดเลย แต่ถ้าเรามองดูลักษณะทั่วไปของประชาชนชาวบ้านโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คนที่มีความทุกข์ยากลำบากเพราะเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ข้าวขึ้นนาปลาขึ้นบ้านแต่เด็กหนุ่มเด็กสาวชาวอีสานเนี่ยเกือบจะไม่มีใครอยู่บ้านอยู่ช่องปล่อยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่ออุ้ยแม่อุ้ย พ่อโซนแม่โซนทั้งหลายเนี่ยเฝ้าบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฝ้าไร่เฝ้านาส่วนเด็กหนุ่มเด็กสาวก็หลั่งไหลไปที่มีโรงงานอุตสาหกรรมการพัฒนาชนิดที่เกิดช่องว่างก้าวกระโดด ในกรุงเทพจึงเต็มไปด้วยแหล่งที่เรียกว่าสลัม สลัมทั้งหลายในกรุงเทพนั้นแหละคือแหล่งของชุมนุมชนชาวชนบทกำลังดิ้นรนแสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจจึงไปแออัดยัดเยียดกันอยู่ตรงในแหล่งสลัม และในวัดของกรุงเทพทุกๆวัดก็เต็มไปด้วยคนบ้านนอกที่เรียกว่าแหล่งสลัมอีกแบบนั้น